ความช่วยเหลือและได้แสดงความเสียใจ กับอุดรธานีจึงได้ดำเนินการตามในข้อสั่งวิจิตรศรัทธาและ จะได้นำเงินไปช่วยเหลือหรือสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวณประเทศเนปาลและเป็น
ราชที่สิบสาม ท่านปลัดจังหวัด ท่านประธานหอการค้าท่านนายกท่านหัวหน้าส่วนราชการ ธานีแล้วทาง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับทุกท่านนะครับในน้ำใจไมตรีที่เรามาร่วมกันทำชั้นหนึ่งอาคารศาลากลางจังหวัดอุดรธานีพุทธศาสนาของเราแต่โชคดีถาวรวัตถุที่สำคัญตรงๆเลยฮะรปภนะอ๋อหน่วยข้าราชการหน่วยทหารประเทศเนปาลนะก็ถือว่าเป็นการช่วยครับ ทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้มีข่าวไปทางสื่อมวลชนต่างๆขอเป็นเงินนะครับเหตุที่ขอเป็นเงินเพราะว่าจะได้ส่งไปง่ายถ้าเป็นของนี่คงจะลำบากเรื่องการจัดการขนส่งอีกนะครับคงจะลำบากนิดนึงก็ขออนุญาตขออนุญาตรบกวนเป็นเป็นเป็นเงินจะดีที่สุดนะครับ
ครับหอการค้าจังหวัดอุดรธานีครับ สามหมื่นสี่พัน บาทครับปรบมือ อุดรธานีครับ หนึ่งหมื่น บาท ทหารบกนั้นได้ร่วมกับกองทัพภาคที่สองไปแล้วเมื่อคืนนะครับ นั่นก็มามอบนะครับ สามพัน บาทนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ศูนย์เทคโนโลยีและการ อุดรธานีครับ หนึ่งพัน บาทครับ เชิญมา บาทครับ จันสุวิทย์ผู้พงศ์นะครับระรงตัวละเอียดครับ สองหมื่น บาทครับ บาทเรียนเชิญครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดวิศวะ วิศวะสิริไพบูลย์ หนึ่งหมื่น บาท นายกสโมสร
ชาติก็ได้นะเพราะสำนักงานเหล่ากาชาดก็ ช่วยบอกต่อๆกันไป ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับมา